สวัสดีนะผมสำหรับ EP นี้นะครับจะมาสอนการสร้าง MIDI ดนตรีนะครับผม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับมีเพลงที่แต่งไว้แล้วนะครับ ก็สามารถมาสร้าง MIDI ดนตรีกันได้นะครับ ซึ่งผมได้สร้าง track ไมค์ไว้แล้วนะครับตรงนี้นะครับ ส่วนอีก track หนึ่งเป็น track กลองนะครับ ซึ่งผมจะใช้ร่วมกับ plugin แบตเตอรี่ 4 ที่เคยแจกให้เพื่อนๆไปนะเพื่อนๆครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ 4 นะครับ เพื่อนๆสามารถใช้ plugin กลองตัวอื่นก็ได้นะครับนี่นะ ซึ่งเราสามารถสร้างโปรเจกต์ได้เหมือนที่ผมเคยสอนไว้เบื้องต้นแล้วนะครับ เราสามารถใส่ดนตรีไปกี่ชิ้นก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราใส่ดนตรีหลายชิ้นนะครับ เวลาเรามาทำ track ดนตรีมันก็จะมีเสียงกลองให้เราแบบหลากหลายนะเพื่อนๆครับ ผมจะกดปิดไปก่อนนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ให้เรานำเพลงที่เราแต่งไว้นะครับ มาขับร้องก่อนนะ โดยที่คลิกไปที่ track ไมค์ตรงนี้นะครับ ที่เราสร้างไว้นะครับผมแนะนำสักนิดนึงถ้าเกิดเราจะร้องเพลงนะครับบันทึกเสียงนะเพื่อนๆก็ ไอ้ปุ่มเอฟเฟกตรงนี้นะเพื่อนๆผมจะติ๊กเครื่องหมายถูกออกไปก่อนนะครับ เวลาร้องมาเสียงจะได้ฟังชัดนะครับนี่นะ ทั้งตัว reverb นะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัว delay นะครับนี่นะฮะ จากนั้นผมก็กดปิดไปนะครับ ตรงนี้ผมก็ ลำโพงตรงนี้ผมก็จะกดปิดไปก่อนนะครับเวลาจะบันทึกนะเพื่อนๆต้องกดปุ่มแดงตรงนี้ก่อนนะครับตรงกลมๆเนี่ยนะครับเขาจะได้มีแถบวิ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมก็จะเลื่อนตรงนี้นะ คลิกซ้ายไปบนพื้นที่ดำๆตรงนี้แล้วกดปุ่ม W ตรงนี้นะเขาจะไปอยู่ตรงข้างหน้าเลยนะ เวลาจะบันทึกก็กดปุ่มแดงตรงนี้นะแล้วก็กดบันทึกนะ สมมติว่าผมบันทึกนะครับ นี่นะผมก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆจะสังเกตดูจะมีแถบสีเหลืองๆขึ้นแบบนี้นะเพื่อนๆครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีเช่นเดียวกันนะเป็น track ไมค์นั่นเองนะครับ ทีนี้เวลาเราจะบันทึกนะครับเพื่อนๆก็เมื่อเปิดปุ่มเรียบร้อยแล้วกดปุ่มนี้นะบันทึกนะครับ อัลโหล1 2 3 4นะครับเห็นไหมครับก็จะมี track ขึ้นมา จะมีแถบระดับเสียงขึ้นมาอย่างนี้นะขึ้นเสียงนะเพื่อนๆครับสมมติว่าผมพอแล้วนะ นี่นะครับมันก็จะมีสีดำครอบเสียงที่เราบันทึกไปเมื่อกี้นี้นะครับเพื่อนๆลองกดฟังดูนะครับ อัลโหล1 2 3 4นะครับเห็นไหมครับก็จะมี track ขึ้นมา จะมีแถบระดับเสียงขึ้นมาอย่างนี้นะขึ้นเสียงนี่นะครับผมก็จะประมาณนี้ สมมติว่านี่เป็นเพลงเรานะเราสามารถคลิกซ้ายค้างไว้นะครับลากไปตรงไหนก็ได้นะเพื่อนๆ โอเคนะครับทีนี้เรามาดูที่ track กลองของเรานะครับ ถ้าเราจะสร้างเป็น MIDI นะเพื่อนๆต้องกดไปที่ track กลองก่อนนะครับผมจากนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะเลื่อนตรงนี้นะเป็น Input MIDI นะ Loop MIDI Port แล้วก็เลือกเป็น Channel 10 นะสำหรับเสียงกลองนะครับ เพื่อนๆก็คงจะจำกันได้นะครับ เวลาเราจะทำการ สร้าง track กลองเพื่อนๆต้องกดปุ่มแดงตรงนี้ด้วยนะครับนี่นะ ผมปิดปุ่มไมค์ไว้ก่อนนะครับนี่นะ นี่นะให้เป็นสีขาวสว่างๆตรงนี้นะเพื่อนๆครับ ทีนี้เราก็ มาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่เขียนว่า 100 BPM นะเพื่อนๆก็คือว่าเป็นจังหวะของเขานะครับเนี่ยเพื่อนๆคลิกซ้ายไปหนึ่งครั้งเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็กดไปนะ ถ้าเกิดเราจะตั้งค่าความเร็วที่ 80 ก็พิมพ์ 80 แล้ว enter ไปนะครับนี่นะ ประมาณนี้นะเพื่อนๆครับผมนี่นะเขาก็จะเป็นจังหวะ 80 มันก็จะเลื่อนขึ้นอย่างนี้นะนี่นะ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆสามารถคลิกมาที่ track ตรงนี้นะแล้วกด ลูกล้อที่เมาส์คีย์บอร์ดของเรานะผมเนี่ยนะเลื่อนลงเลื่อนขึ้นได้นะเขาจะขยายอย่างนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมฮะ โอเคนะครับ จากนั้นตรงนี้นะตรง 3 4 นี่ก็คือว่า เป็นจังหวะเขานะครับ 3 4 ก็คือว่า 1 ห้องมี3จัง มี3จังหวะแล้วครับเนี่ยเล่นดนตรีเล่นโน้ต3ตัวนะเพื่อนๆประมาณนี้นะสมมติว่าผมพิมพ์ว่า4/4นะสมมตินะเนี่ย4/4นะ enter ไปนะเพื่อนๆ เมื่อกด enter ไปปุ๊บเนี่ยเราเลือกไปที่ track กลองของเราด้วยจะเป็น track เบส track กีตาร์ก็ได้นะเพื่อนๆเลือกไปปุ๊บเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกตรงนี้นะครับตรง insert นี่นะครับผม insert ปุ๊บให้มาตรง new MIDI item นะเพื่อนๆดูนะครับคลิกซ้ายเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมเขาจะเป็น4อย่างนี้นะครับ4ช่องอย่างนี้นะครับ ช่องละ4จังหวะนะครับนี่นะสมมติว่าผมคลิกซ้ายไป1ครั้งนะครับที่แท็บสีดำๆแล้วก็กดปุ่ม delete ที่แป้นคีย์บอร์ดทิ้งไปก่อนนะ ผมลองเปลี่ยนตรงนี้นะครับเพื่อนๆเป็น3/4ดูนะ3/4ก็คือปุ่ม slash ตรงปุ่ม ตรงแป้นคีย์บอร์ดตัวฝานะเพื่อนๆแล้วกดเลข4นะครับกด enter ไปนะครับอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับเป็น3 4แล้วนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ผมก็จะมากดที่ insert ตรงนี้นะครับ เลือก new MIDI item เหมือนเดิมนะเพื่อนๆนี่นะครับเห็นไหมฮะเขาก็จะเป็น3ช่องเลยนะครับเพื่อนๆตามที่เรากำหนดเอาไว้นะครับนี่นะครับสามารถคลิกเมาส์นะครับเลื่อนที่ลูกล้อเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะซึ่งผมจะสอนแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆก่อนนะอาจจะ ช้าสักนิดนึงนะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็สามารถดูได้เหมือนกันนะ Reaper ก็สามารถสร้าง MIDI ดนตรีได้เหมือน Cubase เหมือนกันนะเพื่อนๆดูนะ ทีนี้นะครับ เมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้วต่อไปนะผมจะปิดตรงนี้หน้าต่างนี้มิกเซอร์นี้ไปก่อนนะเพื่อนๆครับผมนี่นะครับ เมื่อเราได้แล้วนะเราสามารถคลิกซ้ายค้างลากไปตรงไหนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรา คลิกแล้วเนี่ยเราสามารถคลิกลบได้เลยนะผมกดปุ่ม delete ไปก็ได้นะอย่างนี้นะครับ ทีนี้นะเพื่อนๆผม จะเลื่อนเมาส์ขยับมานิดนึงนะสมมติว่านี่เป็นเพลงนะผมคลิกซ้ายนิดลากนิดนึงนะ นี่นะ สมมติว่านี่เป็น สมมติว่าเพลงเป็นท่อนที่2นี่นะครับช่องแรกอาจจะเป็นดนตรี intro อะไรเงี้ยนะครับ ผมจะเลื่อนเมาส์มานิดนึงสมมติประมาณนี้นะผมก็จะต้องครอบนะครับเวลาเราจะสร้างจังหวะให้เขาเนี่ยนะครับสร้างดนตรีเขาเนี่ยเราต้องคลิกซ้าย บนพื้นที่ว่างๆข้างบนตรงนี้นะตรงแถบสีดำนี่นะเพื่อนๆครับผมก็คลิกซ้ายแล้วก็ลากอย่างนี้นะนี่นะครับลากจะมีตัวครอบขึ้นมาไหมครับผมนี่นะผมก็จะครอบจนจบเพลงเลยนะประมาณนี้นะ อาจจะเลยเพลงไปนิดนึงอาจจะเลยเนื้อร้องไปนิดนึงก็อาจจะมีดนตรีนิดนึงนะเพื่อนๆก็นี่นะครับเอาเมาส์ไปชี้จนเป็นรูปลูกศรชี้ซ้ายขวานะเพื่อนๆก็สามารถลากไปได้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยเอาเมาส์ไปชี้ตรง สามเหลี่ยมด้านบนเนี่ยนะเป็นรูปลูกศรชี้ซ้ายขวาแล้วคลิกซ้ายค้างลากไปอย่างนี้นะเพื่อนๆเห็นไหม เขาจะครอบทั้งหมดเลยนะทีนี้ผมลองมาเปลี่ยน track ตรงนี้นะเป็น4/4ดูนะ C กด Enter ไปอย่างนี้นะเพื่อนๆครับ ทีนี้ผมมาเลือกตรง track กลองตรงนี้นะครับ ก็กด Insert ไปนะเพื่อนๆปุ๊บ ก็ New MIDI Item นะ นี่นะเขาจะเลือกให้เราหมดเลยนะ ตามที่เราครอบไว้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราครอบ ถ้าครอบแค่นี้นะบางทีมันจะมาไม่หมดนะเพื่อนๆครับ ก็ทำตามที่ผมบอกนะครับผม ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบง่ายๆนะครับ จากนั้นก็ดับเบิลคลิกซ้ายไปที่ track กลองได้เลยนะเพื่อนๆครับ ซึ่งเรามีแบตเตอรี่ 4 อยู่แล้วนะตรงนี้นะ สามารถใช้ปลั๊กอินตัวอื่นได้นะเพื่อนๆก็ดับเบิลคลิกซ้ายเข้าไปนะครับประมาณนี้นะครับ เมื่อเจอหน้าต่างตรงนี้นะปุ่มตรงนี้นะเพื่อนๆสามารถเอาลูกศรไปชี้ จนเป็นรูปลูกศรชี้ขึ้นลงแล้วคลิกซ้ายค้างลากได้นะผมลากปรับได้นะเพื่อเลื่อนปรับระดับความหนักความเบาของเสียงได้นะ โดยกดตรงนี้นะผมเนี่ย ตรง velocity ตรงนี้นะเพื่อนๆนะกดลูกศรตรงนี้นะแล้วก็เลือกเป็น velocity นะครับเขาจะสามารถปรับ ระดับเสียงได้นะโดยที่เราต้องใส่ ลูกกลองลงไปก่อนนะเพื่อนๆนะผมกดตรงนี้เลื่อนลงมานะครับ ถ้าเกิดว่าผมเอาเมาส์ไปชี้บริเวณนี้นะครับแล้วกดลูกล้อขึ้นลงที่เป็นที่เมาส์นะมันก็จะนี่นะมันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้นะเพื่อนๆครับเห็นไหมครับ ถ้าผมเอาเมาส์มาชี้บริเวณนี้นะครับ จะเป็นรูปปากกาอย่างนี้นะแล้วผมก็เลื่อนเมาส์เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับลูกกลิ้งนะครับนี่นะ เห็นไหมฮะเขาก็จะ ขยายเล็กเบาได้นะเพื่อนๆหรือสามารถกดตรงนี้ได้ตรงปุ่มบวกตรงนี้นะครับผมเห็นไหมฮะ บวกนี่เขาก็จะขยายขึ้นนะเห็นไหมสังเกตดูแป้นมันจะใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้ากดปุ่มลบเนี่ยเขาจะเล็กลงนะครับ นี่นะครับผม ตัวนี้ก็เหมือนกันนะตัวบวกตัวนี้นะผมเมื่อกดตัวบวกเนี่ยเขาก็จะขยาย ช่องใหญ่ขึ้นนะครับ กดปุ่มลบตรงนี้นะครับเขาก็เล็กลงนะครับ เล็กลงตามนี้นะครับ นี่นะครับผม เพื่อนๆสามารถถ้าเกิดว่ามากดตรงนี้นะ เป็นจำนวนนะ ตัวนี้เป็น num note ก็คือเป็นจำนวนของดนตรีทั้งหมดที่มีกี่ชิ้นนะครับ จะมีกี่เสียงนั่นเองตั้งแต่0เสียงเพื่อนๆสามารถลากบาร์ตรงนี้ด้านหลังนี่นะครับ ลงมาได้นะเขาจะมีตั้งแต่0นะเห็นไหมครับ นี่นะ เมื่อเราลากขึ้นไปข้างบนสุดนะครับคลิกซ้ายค้างลากขึ้นไปบนสุดก็จะไปอยู่ที่127เสียงนะครับเพื่อนๆครับนี่นะ เมื่อกดมาที่ pan เหมือนเดิมก็จะเป็น แป้นเหมือนคีย์บอร์ดเหมือนเดิมนะเนี่ยเรากดดูได้นะผมเลื่อนมานะซึ่งกลองจะอยู่ ประมาณ C2 นะ C นั่นคือตัวโดนั่นเองนะเพื่อนๆครับนี่นะ เวลาผมกดที่ตรงนี้นะเพื่อนๆสังเกตดูนะตรงนี้นะครับ จะมีโน้ตบอกเรานะครับผมเนี่ย A4 ก็คือเป็นเสียงลานะผมไปจิ้มตรงไหนเขาจะเปลี่ยนไปนะครับเนี่ยนะเห็นไหมครับดูนะเห็นไหมครับเขาจะเปลี่ยนไปเนี่ยนะส่วน 67 68 69 อะไรตรงนี้นะก็คือว่าตำแหน่งเขานะตั้งแต่0จนถึง127นั่นเองนะครับเพื่อนๆครับผมนี่นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นบอกนะครับ ตัวต่อมาจะเป็นบอกโน้ตที่เราใส่ว่ามีตัวไหนบ้างนะเพื่อนๆ แล้วก็ตัวนี้จะมีตัวนี้จะใส่พวกโน้ตต่างๆนะครับผมนี่นะฮะ ส่วนตัวนี้นะครับเพื่อนๆต้องกลับมาตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะสมมติว่าผมจะ สมมติผมเอาตรงนี้นะครับกองกระเดื่องนะ สมมติว่าผมลากกระเดื่องมานะ เห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะเพื่อนๆเพราะว่าเราเลือกเป็น triangle ตรงนี้นะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าผมเลือกเป็นตัวนี้ เขาจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะเพื่อนๆสามารถเดี๋ยวผมขยายนิดนึงนะ นี่นะ เพื่อนๆสามารถเอาเมาส์ไปชี้ตรงขอบ ด้านซ้ายด้านขวาจนเป็นรูปลูกศร ชี้ไปซ้ายไปขวาแล้วคลิกซ้ายค้างลากได้นะเพื่อนๆแบบนี้นะเห็นไหมฮะ นี่นะเขาจะมีความยาวอยู่เพื่อนสังเกตดูนะครับนี่นะ ตรงนี้นะที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี่นะครับเดี๋ยวเลื่อนตรงนี้ขึ้นนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะเพื่อนๆสามารถเอาเมาส์ไปชี้จนเป็นรูปลูกศรชี้ขึ้นลงแล้วคลิกซ้ายค้างลากขึ้นลากลงเพื่อปรับระดับเขาได้นะครับเห็นไหมครับ สีก็จะเปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมเห็นนะ85 76 66อะไรเงี้ยนะเป็นความหนักของชิ้นดนตรีนะครับนี่นะ โอเคนะสมมตินี่คือทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผม ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนตรงนี้นะกดเลข triangle ตรงนี้เขาจะเป็นสามเหลี่ยมนะถ้ามากดตรงนี้ จะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะเพื่อนๆก็สามารถคลิกซ้ายค้างลากไปวางตรงไหนก็ได้นะ โอเคนะผม ปรับความดังลงได้นะนี่นะก็เลื่อนเมาส์ไปเป็นรูปลูกศรขึ้นลงอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะเพื่อนๆก็คือ เขาจะแสดงค่าต่างๆให้เรานะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่ค่อยได้ใช้งานสักเท่าไหร่ตัวนี้นะครับ ตัวต่อมานะตัวนี้นะครับ ก็คือตัวย่อหน้าต่างของเราเองนะผมนี่นะสามารถย่อขยายได้นะ ตัว Q นี่ ผมเองก็ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ตัวนี้นะครับ ลองปรับเลือกใช้ดูกันได้นะส่วนตัวนี้นะคือลบตารางนั่นเองครับผมเห็นไหมครับตารางเขาจะหายไปแล้วส่วนตัวนี้เคยสอนไปบ้างแล้วนะเวลาเราวางถ้าเกิดว่าเราวางไม่ชิดขอบเนี่ยเราสามารถมาติ๊กตรงนี้ได้นะผม ตัวนี้ก็ไม่ก็ได้ใช้ส่วนตัวนี้นะเมื่อเพื่อนๆคลิกเข้าไปเนี่ยเขาจะมีอีกหนึ่งหน้าต่างโผล่ขึ้นมานะครับนี่นะให้เราเห็นนะครับวิธีการทำงานของเขานะครับ ซึ่งก็ใช้งานได้เหมือนกันนะเลื่อนเมาส์ได้เหมือนกันนะ นี่นะ ถ้าเราจะปิดไปแล้วกดปุ่มนี้เหมือนเดิมนะเพื่อนๆสมมุติว่าประมาณนี้นะครับผมซึ่งวันนี้จะสอนการสร้าง track กลองอย่างเดียวก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเวลามันจะเยอะไปนะครับซึ่งผมจะสอนแบบง่ายๆนะครับสอนให้รู้จักเครื่องมือการใช้ก่อนนะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าผมเองนั้นตีกลองไม่เป็นนะเพื่อนๆเพียงแต่จะสอนเป็นแนวทางเฉยๆนะครับท่านไหนที่มีความสามารถในการเล่นดนตรีอยู่แล้วนะก็จะง่ายนะครับซึ่งผมจะสอนเพียงแค่การวางตำแหน่งต่างๆให้เขานะว่าเขาวางยังไงอะไรเงี้ยนะซึ่งมันก็คล้ายๆกับพวก Cubase หรือว่า FL Studio นะเพื่อนๆนะ ผมเลื่อนมาอยู่ด้านบนอย่างนี้นะ ผมก็กดปุ่ม W เหมือนเดิมนะเขาจะไปอยู่ที่ track เนี่ยครับที่เลขหนึ่งที่จุดเริ่มต้นเขานะครับผมเนี่ยตรงนี้ผมอาจจะเปลี่ยน ไปเป็นตัวเดิมนะครับผมตัวนี้นะ Rec Note อะไรเนี่ยครับสักอย่างหนึ่งนะนี่นะครับ แล้วก็เลื่อนนี่นะครับเอาเมาส์ไปชี้บริเวณแป้นคีย์บอร์ดเลื่อนลงมาอย่างนี้นะเพื่อนๆทีนี้เราจะมาสร้าง สร้าง MIDI กลองกันก่อนนะเพื่อนๆนี่นะเลื่อนมานะ สมมติว่าเนี่ยตั้งแต่ช่อง1มาจนถึง2เนี่ยตรงนี้นะผมจะสร้างเป็น จังหวะเหมือนกับเริ่มต้นก่อนนะครับก่อนที่จะขึ้นเนื้อร้องหรือก่อนที่จะขึ้นช่วงโซโล่นะครับ ตรงนี้อาจจะตีเป็น snare ก็ได้นะเพื่อนๆนะ เราก็ไปหาเสียง hi-hat นะครับผม สมมติว่าจะเอา hi-hat นะครับผม ตรงนี้ดังไปก็อาจจะตรงนี้ก็ได้นะ เพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีเส้นนะครับผมถ้าเกิดเราติ๊กไปเนี่ยมันจะมีเส้นบอกว่าเส้นนี้ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเสียง hi-hat ทั้งหมดเลยนะผมเช่นเดียวกับกลองกระเดื่องนะ เมื่อเราติ๊กปุ๊บเนี่ยจะมีเส้นนะบางๆจางๆนะครับเนี่ย โอเคนะสมมติว่าผมจะสร้างเป็น hi-hat นะครับผมเนี่ยนะเป็น hi-hat ประมาณนี้1ส่วนมากก็จะมีจังหวะนับนะ1และ2และ3อะไรก็แล้วแต่นะตามหลักทฤษฎีของดนตรีนะเพื่อนๆสมมติว่าผมจะลดลงมานิดนึงนะขยายหน่อยนึงก็ได้นะเนี่ยเลื่อนที่ลูกล้อที่เมาส์เลยได้เลยนะผมนี่นะผมติ๊กมาประมาณนี้ โอเคนะตรงนี้ก็เลื่อนเมาส์นะครับผม ขยายได้นะเดี๋ยวขยายดูนะ นี่นะครับเพื่อนๆสามารถเอาเมาส์ไปชี้เป็นรูปลูกศรชี้ซ้ายขวาแบบนี้นะครับแล้วก็คลิกซ้ายค้างลากไปอย่างนี้นะครับ ข้างหน้าก็เหมือนกันนะครับทำได้เหมือนกันนะนี่นะผมนี่ หรือจะคลิกซ้ายค้างลากเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้หมดนะครับผมนี่นะถ้าปุ่มไหนที่เราไม่เอาแล้วก็ double click ซ้ายไปได้เลยนะครับเขาก็จะหายไปแล้วนะครับนี่ โอเคนะอันนี้สอนแนวทางให้เฉยๆนะผม ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆครับนี่ สมมติว่าประมาณนี้ อันนี้เลยไปแล้วก็ลากมานะครับตรงนี้ขาดไปแล้วก็เติมอย่างนี้เต็มนะครับนี่นะ นี่นะโอเคนะครับ ทีนี้ตรงนี้เรายังไม่เอาแล้วก็ double click ซ้ายลบไปเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยช่องหนึ่งก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆสามารถกดเล่นดูได้นะตรงนี้นะครับ โอเคนะผม ยังมีเสียงพูดเมื่อกี้นี่นะครับส่วนตัวนี้นะวงกลมนี่คือให้เขาเล่นซ้ำนะเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปปิด ไปลบเสียง ร้องนี่ออกไปก่อนนะสมมติว่าเป็นเสียงร้องแล้วกันนะ โอเคเราสามารถบันทึกใหม่ได้นะตรงนี้ก็ เลือกครอบไปอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ ทีนี้เราเข้าไปที่ track กลองของเราใหม่นะนี่นะครับ เลือกที่ track กลองแล้วก็ double click ซ้ายเข้าไปนะนี่นะครับ ทีนี้ ช่อง2กับมันจะถึงช่อง3นี้นะเพื่อนๆผมก็อาจจะใส่ดนตรีกลองลงไปนะครับโดยการเลือก เดี๋ยวเลื่อนให้เล็กลงนิดนึงนะ เพราะว่าเพื่อนๆน่าจะเริ่มเข้าใจแนวทางแล้วนะว่าเขาทำประมาณไหนนะ ตรงนี้มันใหญ่อยู่ก็กดนี่นะครับลบ นี่นะครับเพื่อนๆสมมติว่า เอาประมาณนี้แล้วกันนะจะได้เข้าใจง่ายสมมติกระเดื่อง ลองดูตรงนี้นะเพื่อนๆดูไกด์ตรงนี้นะผมก็จะคลิกเป็นนี่นะผม กระเดื่องส่วนมากจะเป็นลูกที่1กับ ที่3ประมาณนี้นะนี่ ผิดพลาดประการใดยังไงต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะผมนี่นะครับต่อมานะหาเป็นเสียง นี่คือ hi-hat นะครับผมก็จะลาก hat มานะ ผมสร้างให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะเพื่อนๆครับ ซึ่งเพื่อนๆท่านไหนที่มีความสามารถทางด้านดนตรีก็จะ ง่ายขึ้นนะครับนี่นะผมสมมติว่าประมาณนี้ เดี๋ยวนะผมอาจจะลดลงสักนิดนึงนะผม เดี๋ยวขยายนิดนึง จะได้เห็นภาพชัดๆนะครับเพื่อนๆ โอเคผมจะ ขยับมาเหลือแค่สัก2อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลองทำเป็นกลองดูนะครับสำหรับ EP แรกนะเพื่อนๆ ลากมาประมาณนี้นะครับ เราอาจจะนับเป็นจังหวะ1และ2และ3และ4นี้ก็ได้นะเพื่อนๆครับผม ตรงนี้นะครับนี่ สมมติว่าผมจะ ตีเป็น เดี๋ยวนะอ๋อตรงนี้เลยมานิดนึงนะนี่นะครับ แล้วก็ค่อยๆฟังไปแล้วค่อยแก้ไขไปเรื่อยๆนะสมมติประมาณนี้นะ ส่วน ผมจะหาลูก snare มาใส่ นี่นะ snare สมมติผมจะเอาเป็นจังหวะที่ ตรงนี้นะผม snare ลูกที่2กับลูกที่4นะเพื่อนๆสมมติว่าประมาณนี้นะครับ ผมอาจจะใส่ กระเดื่องอีกสักลูกหนึ่งตรงนี้นะครับ ทีนี้นะเพื่อนๆก็ กดตรงนี้นะว่างๆกดปุ่ม W นะแล้วก็ลองฟังดูนะผมเดี๋ยวขยายเล็กลงนิดนึงนะจะได้ฟังง่ายๆนะลองฟังดูนะครับ โอเคนะทีนี้ผมจะลองฟังซ้ำๆเฉพาะตรงนี้อย่างเดียวนะเพื่อนๆครับ สมมติผมจะคลิกซ้ายตรงพื้นที่ว่างๆนี้แล้วก็ลากนี้นะครับลากคุมแบบนี้นะครับนี่นะ ตรงนี้ผมก็เอาเมาส์ไปชี้จนเป็นซ้ายขวาแล้วเลื่อนมานะครับนี่นะ แล้วทีนี้ผมจะให้เขาเล่นมา1 2 3 4แล้วก็เล่นวนอยู่ตรงนี้นะครับที่เป็นสีขาวนี้นะครับก็กดเล่นดูนะครับ แล้วผมจะกดปุ่มตรงนี้นะครับนี่นะให้เป็นสีฟ้าๆอ่อนๆนะเพื่อให้เขาวนอยู่ที่เดิมตรงนี้นะครับลองฟังดูนะครับ โอเคนะสมมติถ้าเกิดว่า snare มันเยอะไปเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถลบออกได้นะสมมติผมตรงนี้ผมเปลี่ยน double click ซ้ายไปเอาเสียงฉาบ ไม่ใช่ snare ตัวที่เป็น hi-hat นะเพื่อนๆนะ พูดผิดพูดถูกนะ นี่นะ สมมติเป็นฉาบตรงนี้นะผมใส่ฉาบลงไป ลองเล่นดูอีกทีนึงนะ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆครับ ตรงนี้เราถ้ามันเยอะไปเราอาจจะ ปรับออกได้นะครับ ตามแล้วแต่จินตนาการของเพื่อนนะครับ ที่มีความสามารถทางด้านดนตรีก็สามารถนำไปใช้การได้นะผมซึ่ง EP นี้ผมจะสอนประมาณนี้นะเพื่อนๆครับ เดี๋ยว EP หน้าผมจะมาสอนการใส่เบสแบบง่ายๆนะเพื่อนๆครับผม นี่ตรงนี้เรากดปุ่มตรงนี้นะเขาก็จะมาอยู่ข้างล่างแล้วนะครับนี่นะ เห็นไหมครับ สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะ แล้วก็ปรับ ตัวให้มันเล็กลงได้นะนี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ อันนี้ก็ปรับได้นะครับผม เมื่อเรากดปิดตรงนี้ ก็จะกลับมาที่เดิมนะเราก็สามารถกดปุ่ม ขยายได้นะนี่นะ นี่ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ก็ สอนเป็นแนวทางเฉยๆอย่าลืมเซฟงานทุกครั้งนะเพื่อนๆครับนี่นะเราสร้างโปรเจกต์ไว้ตรงไหนฮะเราก็ไปเซฟตรงนั้นนะเพื่อนๆครับ เวลาเราเซฟเราต้องปิดหน้าต่างนี้ไปก่อนนะนี่นะแล้วเราก็ไปกดที่ปุ่มไฟล์นะครับเซฟโปรเจกต์ของเรานะ ซึ่งเขาจะไปอยู่ตำแหน่งที่เราวางเอาไว้นะครับเพื่อนๆครับผม โอเคนะสำหรับ EP นี้ผมก็จะสอนประมาณนี้นะเพื่อนๆครับเดี๋ยวรอติดตาม EP หน้าเลยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผม